ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วริมุรุได้รับรายงานที่เกิดขึ้นในเขาวงกตในช่วงที่เขาไม่อยู่ แล้วงานเลี้ยงก็ได้เริ่มดำเนินต่อไป และเบนิมารุก็ได้พูดว่าข้าไม่รู้ว่าสามนายพลมันคืออะไร แต่ข้าจะเอาชนะพวกมันให้ได้ ริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นก็คิดว่ามันน่าเชื่อถือมากเบนิมารุแต่เขาก็แตกต่างจากเมื่อก่อนเป็นอย่างมากมันเกิดอะไรขึ้น และต่อมากาบิลก็ได้พูดว่าฮ่าฮ่านี่ก็เป็นความตั้งใจของข้าน้อยเช่นกันและการต่อสู้ครั้งต่อไปข้าจะชนะอย่างแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัย กาบิลก็ยังอวดอวดว่าเขาก็มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะพูดออกมา และเขาก็ทำได้ดีมากในการต่อสู้ในครั้งนี้ และเช่นเดียวกันกับเบนนี่มารุความแข็งแกร่งของเขาก็ได้เติบโตขึ้น และเหล่าลูกน้องของกาบิลก็ได้ส่งเสียงเชียร์ โอ้ท่านกาบิลหล่อมาก อย่างแน่นอนเขาเป็นสมชายมากขึ้นเรื่อยๆ และฉันก็จะติดตามเขาไปตลอดชีวิต เหล่าลูกน้องของกาบิลก็พากันตื่นเต้นเช่นกันแล้วในตอนนั้นโซกะก็พูดว่าท่านพี่ท่านไม่ต้องภูมิใจในตนเองมากเกินไปอีกอย่างครั้งนี้ท่านก็ใกล้จะตายแล้วเป็นเพราะว่าท่านพี่ถูกชมเสมอมาท่านจึงน่ารังเกียจ สิ่งเหล่านั้นมันทำให้โซกะโกรธแต่วันนี้ก็อย่าเข้มงวดมากนัก อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันมีบางอย่างผิดปกติกับกาบิลและทำให้โซกะเป็นกังวลดังนั้นริวรุจึงปล่อยมันไปมันไม่หนีไปไหนแน่นอนที่จะต้องทำให้ชัดเจนประเด็นที่สำคัญกว่าก็คือไอ้คุณลุงคนนี้ซึ่งยืนอยู่ข้างๆริโมรุก็ได้หัวเราะและพูดว่า ฮาริข้าได้ยินมาว่าเจ้าโดนทุบตีจนแหลกสลายเลยการฝึกฝนไม่เพียงพอการฝึกฝนไม่เพียงพอฮ่าฮ่าน่าเสียดายพอในเช่นนั้นคาริก็คิดในใจว่ามาเอ้ยไม่มีข้อแก้ตัวมันเป็นผู้ชายและกล้าพอที่จะยอมรับความล้มเหลวของเขา และคาริก็ยอมรับแล้วแล้วกล่าวอีกว่าเวอร์เดล่าก็ไม่แพ้เวอร์กินด้วยหรือเปล่า ริโมรุที่ได้ยินเวอร์เดล่าพูดเช่นนั้นเขาก็คิดว่าเวอร์เดล่าก็ไม่สามารถหัวเราะเยาะผู้คนได้เช่นกันใช่ไหม แล้วริโมรุก็พูดว่านายก็แพ้เหมือนกันไม่ใช่เหรอพอดีเช่นนั้นเวอร์เดล่าพูดว่าอะนายกำลังพูดเรื่องอะไรริโมรุข้าข้าไปแพ้ตอนไหนข้าแค่อยู่ในสภาพที่ไม่ดี และการแก้ตัวของเวอร์ดาร่าริมุรุก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรแบบเดียวกันกับคาริสได้ไหมแต่มันก็ไม่ได้ผลกับริมุรุและในตอนนั้น ลามาริสก็พูดว่าท่านอาจารย์ไม่มีอะไรที่ท่านสามารถทำได้เพราะว่าคู่ต่อสู้ของท่านก็เลวร้ายเกินไป และก็มีการรบกวนจากบุคคลภายนอกใช่ไหมนั่นไม่นับพอดีเช่นนั้นเวอร์ล่าก็พูดว่าใช่เลยพูดได้ดีมากลามาริสถูกต้องข้าไม่ได้แพ้ พอนี้เช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าเวอร์กินก็อยู่ที่นี่ด้วยยังคงไม่ลืมเรื่องนี้กันใช่ไหมเมื่อเห็นข้อแก้ตัวที่ไม่ดีของเขาใครๆก็อดไม่ได้ที่จะชี้ให้เห็นสิ่งนี้พูดอย่างนี้ริมุรุก็ไม่ต้องกังวลมากถ้าเวอร์ดาร่าไม่แพ้อีกฝ่ายและผู้ชายคนนี้จริงๆและริมุรุก็พูดว่าคาริสอย่าทอดทิ้งเวอร์ดาร่าแม้ว่านายจะไม่ชอบเขาก็ตามพอนี้ฉะนั้นคาริสก็พูดว่าฮ่าฮ่าได้โปรดสบายใจเถอะตอนนี้ข้ามีเพียงลอร์ดเพียงผู้เดียวลอร์ดเวอร์ดาร่าและข้าจะพัฒนาต่อไปในอนาคตเพื่อที่ข้า จะได้เป็นที่รู้จักในที่แข็งแกร่ง พอได้ยินคาริสพูดเช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าดูคาริสนั้นดีเกินกว่าที่จะเป็นลูกน้องของเวอร์ดาร่าและเขาก็ดูคล้ายกับเกลมันเป็นเรื่องที่ดีคาริสก็ได้กลายมาเป็นผู้ติดตามของเวอร์ดาร่าและริมุรุก็อดคิดไม่ได้แล้วงานเลี้ยงก็ได้ยังคงดำเนินต่อไป ไวน์ก็ยังคงถูกนำมาเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องริมุรุก็เป็นคนเดียวที่คิดว่าตัวเขาตื่นตัวเกินไปแต่ก็ดูเหมือนว่าผู้บริหารจะไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่าการทำให้เป็นกลางที่จะเอาชนะจุดดื่มดังนั้นก็ปล่อยให้พวกเขาสามารถเพลิดเพลินไปกับความมึนเมาและการสนทนาก็แบบมีชีวิตชีวามากขึ้นและริมุรุก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเขาไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับรายละเอียด และต่อมาดิอาโบก็ได้พูดว่ามาเถอะท่านริมุรุข้าจะรินเครื่องดื่มให้แต่ว่าชิออนก็พูดว่าได้โปรดรอก่อนดิอาโบคราวนี้ถึงตาของฉันแล้วข้างหลังของริมุรุดิอาโบและชิออนก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ท่ามกลางการโต้เถียงที่วุ่นวายแต่ก็เข้าใจไม่ตรงกันว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ดีหรือไม่ดี อย่างการแข่งขันกันในสถานที่แปลกๆและริมุรุก็พูดว่าโอเคไม่ต้องเถียงกันในเรื่องที่ไม่สำคัญหรอกพวกเธอก็ไปดื่มกันด้วยพอดีเช่นนั้นเดียโบก็พูดว่าฮือฮืองั้นข้าก็จะทำเองบ้างและเชียงก็พูดว่าข้าจะไม่โดนหลอกแล้วชนะก็พูดว่าถ้าคุณดื่มคุณก็จะหลับและวันนี้ข้าก็ต้องให้ความสำคัญกับท่านริโมรุ ริโมรุก็คิดว่าดิอาโบเป็นนักดื่มไวน์หรือไม่ตัวริโมรุไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับความแตกต่างของรสชาติของไวน์และไวน์แดงมันเข้ากันได้ดีกับดิอาโบแล้วเชออนก็มีนิสัยของการดื่มคนนี้ค่อนข้างจะแย่เมื่อเปรียบเทียบกับการนอนเมื่อเธอดื่มเธอก็จะเพ้อเจ้อได้หลอกหลอนผู้คนดังนั้นชูนะจึงคอยจับตาดูเธออย่างเคร่งครัดริโมรุก็จะปล่อยให้เชออนดื่มน้ำองุ่นแต่ริโมรุก็จะไม่พูดมากไปกว่านี้และถ้าเธอควบคุมตนเองได้เมื่อเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ทั้งสองคนก็แข็งแกร่งขึ้นมากเช่นกันเมื่อมองย้อนกลับไปผู้บริหารก็ดูเหมือนว่าจะมีการเติบโตบางอย่างไม่ใช่แค่การตื่นขึ้นแต่อย่างอื่นหลังจากนั้นและต่อมาเชลก็ได้พูดว่า
โปรดอย่าสงสัยฉัน
พอนี้เช่นนั้นริมุรุก็ตอบกลับว่าอ่าขอโทษนะ แต่ใช่แน่นอน แม้แต่สำหรับชิเอลก็เป็นเรื่องยากเล็กน้อยที่จะช่วยให้ใครบางคนมีการวิวัฒนาการริมุรุที่คิดเช่นนั้นชิเอลก็พูดอีกว่า
ฉันช่วยเพียงเล็กน้อย
พอนี้เช่นนั้นริมุรุก็คิดว่ามันช่างช่วยได้จำเป็นต้องติดตามรายละเอียดนี้ แต่ก็ยังคงมีงานเลี้ยงเกิดขึ้น และเขาก็สามารถทำมันได้ในตอนนี้ แต่วันพรุ่งนี้เขาก็สามารถทำได้เช่นกัน ดังนั้นจงพยายามอย่างเต็มที่และสนุกกับช่วงเวลานั้น ริมุรุก็ได้โยนปัญหาทั้งหมดให้ตนเองในวันพรุ่งนี้ แล้วตอนนี้เขาก็สนุกกับงานเลี้ยงเฉลิมฉลองอย่างสุดใจ และวันรุ่งขึ้นริมุรุก็ได้ให้ผู้บริหารพักผ่อนเต็มที่ และแม้ว่าตัวเขาจะยังคงรู้สึกแย่กับพวกเขาบางคนที่ต้องจัดการกับกิจการของหน่วยงานรัฐ ริกูขณะที่ริมุรุขอให้พวกเขายืนยันสถานะของเมืองและเริ่มอธิบายสถานการณ์ให้ผู้คนอยู่อาศัยทราบ แม้ว่าเขตมหานครจะกลับขึ้นมาจากเขาวงกตขึ้นสู่พื้นดิน แต่ก็ยังจำเป็นต้องตรวจสอบว่ามีความล้มเหลวของ ของการถ่ายโอนหรือไม่ และยืนยันว่ามันเสร็จสมบูรณ์ผู้ที่อยู่อาศัยที่นี่ที่ลี้ภัยก็สามารถได้รับอนุมัติให้กลับบ้านได้ เนื่องจากว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่เพิ่งจะจบลง มันคงจะดีกว่าถ้าสำหรับเจ้าหน้าที่ฝ่ายกิจการที่จะได้กลับไปพักผ่อนบ้าง แต่ชีวิตของมวลชนก็มีความสำคัญเช่นกัน เมื่อคิดอย่างนั้นก็อดคิดไม่ได้ว่านักการเมืองเป็นทาสของประเทศชาติจริงๆ ก็มีปัญหามากมาย และในกรณีฉุกเฉินเขาก็ไม่จำเป็นต้องคิดถึงวันพักผ่อนหรือว่าอะไรเลย โชคดีที่มีสามสาวปีศาจที่คอยช่วยเหลือฝ่ายบริหาร มันก็เลยได้ง่ายขึ้นหรือว่าน้อยกว่านั้น แต่กลุ่มผู้คนที่มีความสามารถก็ยังคงต้องการรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติม ตัวริมุรุเขาก็คิดว่าเขาเป็นเพียงแค่มือสมัครเล่น จึงเป็นหน้าที่ของเขาที่จะอ่านเนื้อหาและอนุมัติมัน เหมือนกับว่าการปฏิเสธหรือว่าส่งคืนให้กับแผนกเกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาเพิ่มเติม ขบวนการนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไป เพราะว่าชิเอลก็เป็นคนเก็บรายละเอียดทั้งหมด และถ้าเป็นเพียงแค่ริมุรุก็คงไม่ได้ทำมานานแล้ว สรุปแล้วแม้ว่าจะเป็นวันที่สองหลังจากงานเลี้ยงริมุรุก็ยังคงทำงานเกี่ยวกับเอกสาร ริกุรุและคนอื่นๆก็ยังยุ่งอยู่กับการวิ่งไปรอบๆและรู้สึกโล่งใจมากกว่าอย่างที่คิด แต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่ริมุรุจะไปทำงานเขาก็ได้ตัดสินใจไปหาคุโรเอะก่อนทันที และเขาก็ไปที่ห้องพยาบาล และเขาก็บังเอิญสบตากับคุโรเอะ แล้วคุโรเอะก็พูดว่าริมุรุซัน แล้วต่อมาริมุรุก็ตอบว่าฮูหูอย่าบังคับตนเองให้พูดจาเหมือนกับผู้ใหญ่ คุโรเอะก็ยังคงเป็นคุโรเอะเหมือนเดิมในความคิดของฉัน และคุโรเอะก็ตอบว่าจริงๆแล้วแม้ว่าฉันจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ แต่ฉันก็เป็นผู้ใหญ่มาก่อนมานานแล้ว สมมุติว่าฉันแก่กว่าริมุรุซัง แน่นอนว่าคุณจะพูดอย่างนั้น แน่นอนว่ารูปลักษณ์ภายนอกก็ยังคงมีความสำคัญมากเช่นเดียวกันกับฉัน และคนที่ไม่รู้จักฉันดีพอก็จะคิดว่าฉันเป็นแค่เด็กสาวที่น่ารักเมื่อพวกเขาเห็นฉัน และบางครั้งมันก็ทำให้ฉันรู้สึกด้อยกว่า ไม่ว่าในกรณีใดการพูดคุยอย่างประมาทสามารถเหยียบกับทุ่งระเบิดได้ และสิ่งที่สำคัญก็คือต้องเตรียมความพร้อมเป็นครั้งคราว ถึงคุโรเอะที่แก้มแดงริมุรุก็พูดจากก้นบึ้งของหัวใจของเขาว่าคุโรเอะก็สบายดี ส่งผลให้อีกคนเอาหน้ามาซุกบนหลังหมอนจริงด้วยแย่จังนะริมุรุซังฮ่าฮ่าประโยคนี้มันก็แปลความหมายได้ว่า ระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นชิเอลก็ตอบว่าปัญหานั้นมันทับซ้อนมากเกินไป ถ้าแม้แต่ชิเอลก็ยังคงไม่เข้าใจริมุรุเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้ชิเอลก็ปลอบเธอโดยพูดว่าอืมรอจนกว่าคุโรเอะจะสงบสติอารมณ์แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดอะไรขึ้นในการต่อสู้และผลของการต่อสู้ แล้วคุโรเอะก็พูดว่าฉันไม่มีปัญหาอะไรในตนเองแต่ว่าฉันไม่สามารถสื่อสารกับคุโรโนอาได้และดูเหมือนว่าราชันแห่งความหวังของซาริเอล กำลังจะล่มสลายดังนั้นเธอจึงระงับเรื่องนั้นเอาไว้แน่นอนว่าเธอได้รับอิทธิพลจากการครอบงำโดยคิงมิคาเอล เป็นการต่อสู้ของคนที่สำคัญสำหรับฉันจริงๆดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องให้อภัยพวกเขาในตอนนี้ แล้วริมุรุก็ถามอีกว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรกันแน่แล้วคุโรเอะก็ตอบว่าฮู้ฮู้พูดยังไงดีตอนนี้ฉันใช้ราชันแห่งมิติไม่ได้แล้วและไม่สามารถพูดคุยกับคุโรโนอาได้ฉันก็เลยสับสนไปหมดแล้วริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นก็คิดในใจว่าดูเหมือนว่าจะรุนแรงเกินคาดแม้ว่าโคเอจะไม่ถูกคาดหวังให้ต่อสู้ตั้งแต่แรกแต่ก็ยังไร้เดียงสาที่จะคิดว่าอย่างน้อยเธอก็สามารถปกป้องตนเองได้และรับรู้เกี่ยวกับตนเองแต่สิ่งนี้ก็ทำให้ตัวเขาเบื่ออย่างที่เคยเป็นมาสิ่งที่สำคัญอันดับแรกก็คือต้องดูแลคุโรเอะให้ปลอดภัยระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นเชียวก็ได้ตอบว่า
เนื่องจากฉันมีพลังที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหน่วยสืบราชการลับย่อย ฉันจึงสามารถมีอิทธิพลต่อคุโรโนอา ซึ่งเป็น นิวเคลียสของทฤษฎี ถ้าเราสามารถบุกรุกโลกฝ่ายวิญญาณของโคลเอ้และใช้อำนาจของเราในการเปลี่ยนแปลง เราก็ควรจะสามารถขจัดอิทธิพลของ มิคาเอลได้
ปรากฏว่าชิเอลสามารถเข้าไปแทรกแซงได้แล้วริมุรุก็ได้พูดว่าโคเอถ้าฉันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับทักษะของเธอฉันคิดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นพออย่างเช่นนั้นคุโรเอะก็พูดว่าริมุรุนี่ไม่แน่คราวนั้นคุโรโนอาก็พูดกับฉันด้วยในที่สุดว่า ถ้าเรายังคงพึ่งพาชายคนนั้นต่อไปเราจะไม่สามารถยืนขึ้นได้ด้วยตนเองและเพื่อที่จะเดินไปเคียงข้างกับเขาเราจะต้องได้รับจำกัดสถานการณ์นี้ด้วยกำลังของเราเองและตัวฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันดังนั้นฉันไม่สามารถรับความช่วยเหลือจากริมุรุซังได้ โคเอะก็มองมาที่ริมุรุและพูดอย่างนั้น แม้ว่าใบหน้าของเธอจะยังดูเด็ก แต่การแสดงออกของเธอนั้นก็หนักแน่นมาก และเธอก็อดไม่ได้ ที่จะเตือนริมุรุถึงความงดงามของเธอ เมื่อเธอเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งมันก็บีบคั้นหัวใจของริมุรุอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วริมุรุก็คิดว่าตัวเขาไม่ใช่โลลีพูดง่ายๆก็คือ การก้าวข้ามคุโรเอะมันก็ไม่มีประโยชน์ ดูเหมือนว่าจะเป็นความคิดเดียวกันกับลอร์ดอสูรผมบลอนด์บางคน และริมุรุก็ได้รีบเปลี่ยนวิธีคิด เพราะว่าตัวเขาก็คิดว่ามันเป็นการสูญเสีย และริมุรุก็พูดว่าฉันรู้แต่ถ้ามีอะไรอยากจะบอกก็บอกฉันได้ ฉันพร้อมที่จะพูดคุยกับเธอเสมอ พอริมุรุพูดจบก็ได้ลูบหัวคุโรเอะคุโรเอะก็ได้ยิ้มอย่างมีความสุขแล้วก็ได้กระซิบข้างหูริมุรุว่า อืม แล้วพยักหน้าให้กับริมุรุเมื่อกลับจากการเยี่ยมเยียนคุโรเอะเบเตอร์ได้มาขอเข้าประชุมเพราะว่ามีเรื่องเร่งด่วน แล้วริมุรุก็เลยถามว่ามันคืออะไร และเบเตอร์ก็ตอบว่าขอบคุณท่านมากที่สละเวลามาพบกับข้า กษัตริย์กาเซลส่งข้อความมาหา แล้วริมุรุก็พูดว่าอ่าและเบเตอร์ก็ได้ดันแว่นของเขาขึ้น แล้วเขาก็ได้กล่าวว่าใช่แล้วอย่างที่ท่านคิด ท่านจะต้องอธิบายเองครับ แม้ว่าจะเกิดสงคราม แต่มันก็กลับมาทิ้งการล้างข้อมูลเอาไว้เบื้องหลัง เพื่อการนั้นแน่นอนว่าริมุรุจะต้องถูกดู มันก็คงไม่มีปัญหา ถ้ามันอยู่ในอาณาเขตของริมุรุแต่ท้ายที่สุดแล้วราชอาณาจักรคนแคระก็มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วริมุรุก็ได้พึมพำว่าอืมเขาโกรธเหรอ ลาเบเตอร์ก็พูดว่าค่อนข้างจะไม่เป็นที่พอใจ พอพูดเช่นนั้นเบเตอร์ก็ได้ปาดเหงื่อของเขาออกจากใบหน้าของเขาเช่นกัน มันก็ไม่น่าแปลกใจเลยเมื่อคืนพวกริมุรุก็ได้ดื่มด้วยกัน ความคิดชั่วขณะหนึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเบเตอร์เองก็มีส่วนรับผิดชอบเช่นกันริมุรุไม่คิดว่ามันจะมากเกินไปที่จะคิด และริมุรุก็ไม่รู้สึกว่ามันจำเป็นต้องรุนแรงเกินไป เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ดูเหมือนว่าเบเตอร์จะคิดทบทวนกับตนเองที่จะไม่แนะนำริมุรุถึงกระนั้นริมุรุเองที่ทำผิดพลาดที่สุด เราจะอธิบายทีหลัง งั้นเราก็กลับกันเถอะ และเบเตอร์ก็พูดว่าท้ายที่สุดแล้วท่านก็ต้องคิดหาข้อแก้ตัว พอดีเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าตามคาดของเบเตอร์ เขาน่าเชื่อถือมาก ไม่ว่าในกรณีใด พวกเขาก็ไม่สามารถอธิบายสถานการณ์ของพวกเขา โดยไม่จัดการกับมันได้ และมันก็ขึ้นอยู่กับกำหนดการที่จะตัดสินใจ เมื่อจะจัดงานบรรยายข้อสรุปเมื่อใด ดังนั้นสำหรับคำตอบของ กษัตริย์กาเซลริมุรุก็ได้ปล่อยให้ เบเตอร์อธิบายเรื่องนี้หลังจากที่พวกเขาได้รวบรวมความคิดกันแล้ว หลังจากนั้นก็พักกลางวัน โดยโยนคำถามที่น่ารำคาญเหล่านั้นทิ้งไป หลังจากที่เพลิดเพลินกับเมนูอาหารของวันนี้กับไก่ทอด และบะหมี่จานโปรดแล้วริมุรุก็จำได้ เขาจำได้ว่าชิเอลก็ดูเหมือนว่าจะทำอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลัง เมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาชิเอลก็กล่าวว่า เธอได้ให้ความช่วยเหลืออะไรเล็กน้อย แก่ผู้บริหารแล้ว และริมุรุก็คิดว่ามันจำเป็นต้องได้รับการสารภาพที่ชัดเจนถึงสิ่งที่เธอทำและว่าเธอได้ช่วยเหลือมากแค่ไหน อย่างไรก็ตามก็ไม่น่าเป็นไปได้อย่างยิ่ง ที่สิ่งที่ชิเอลเรียกว่าช่วยเหลือเล็กน้อย มันจะไม่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย ระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นชิเอลก็ได้พูดว่า
ฉันแปลกใจมากที่สงสัยในเรื่องนี้
พอดีเช่นนั้นริมุรุก็ตอบในใจว่าสิ่งต่อไปที่คุณรู้ชิเอลกำลังสารภาพอย่างที่ริมุรุเดาเอาไว้ มันเป็นเรื่องใหญ่และอย่างแรกเลย สิ่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือการดัดแปลงทักษะของตัวเขา โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต พลังที่เปลี่ยนไปเป็นทักษะขั้นสูงสุดของ
ฮาเวส ลอร์ดชับนิกูเร
อันที่จริงริมุรุได้รับรายงานที่เกี่ยวข้องกับตอนนี้แล้ว แม้ว่าจะเป็นการคิดภายหลัง แต่มันก็เป็นความจริงที่กล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงอำนาจของเวอร์กิน เศษซากของราชันแห่งพันธสัญญา อูเรเอลก็ได้ถูกรวมเป็นหนึ่งเดียวกับราชันแห่งการกุศล ลาเกล และสาระสำคัญได้รับการสืบทอดโดยการเก็บเกี่ยวของลอร์ด
ชับนิกูเร
ในขณะนั้นริมุรุก็กำลังจัดการกับปัญหาเวอร์กิน ดังนั้นริมุรุจึงพลาดหัวข้อนั้นไป และขณะดูเอกสารริมุรุก็ได้ฟังคำอธิบายโดยละเอียดของ หลอดแห่งการเก็บเกี่ยว ซึ่งเป็นทักษะขั้นสูงสุดพลังนี้เหมือนกับการตกผนึกของพันธะและความสัมพันธ์ระหว่างริมุรุกับเหล่าลูกน้อง และการสร้างทักษะเพื่อสร้างความสามารถใหม่ด้วยข้อมูลที่ได้รับผ่านห่วงโซ่อาหาร และการวิเคราะห์ การทำสำเนาของทักษะเพื่อทำสำเนาของความสามารถที่ได้รับ ทักษะของขวัญความสามารถในการคัดลอกความสามารถและมอบให้กับบุคคลที่เหมาะสม แล้วก็ยังสามารถเอาคืนได้ ข้อมูลธนาคารทักษะ ข้อมูลของทักษะที่ได้รับการถูกทำซ้ำทันที นั่นเป็นวิธีที่มันรู้สึกเหมือนกับว่ามีการจัดการกับความสามารถของวิญญาณ ดังนั้นจำนวนของทักษะที่เชี่ยวชาญจึงดูเหมือนว่าจะมีขีดจำกัดเช่นกัน ดังนั้นจึงมีทักษะที่ติดอยู่กับร่างกาย และไม่ได้เก็บเกี่ยวเอาไว้ในดวงวิญญาณ แต่ทักษะประเภทนั้นดูเหมือนว่าจะอ่อนแอกว่าเล็กน้อยในแง่ของเกียรติจำนง แล้วริวรุเขาก็คิดว่าเขามีทักษะ Ultimate Skill ทั้งหมดอยู่สี่ประเภทแล้ว และเขาก็คิดว่าความสามารถนั้นมันแน่นมากแล้ว แต่ทว่ามันไม่ใช่ เชลก็ได้ตอบขึ้นมาใหม่ว่า
ไม่สี่ก็ห้าแล้ว
พอนี้เช่นนั้นริวรุก็คิดว่า อ๋อ ถูกต้อง ด้วยการกลืนกินเวอร์กินและการวิเคราะห์ให้กลายเป็นสิ่งที่มีชีวิตแบบเดียวกันกับเวอร์ดาร่า ตัวริวรุก็ได้รับพลังใหม่ ซึ่งมันก็เป็นทักษะขั้นสูงสุด ราชามังกรเพลิงไม่เกียมเวอร์กิน ริวรุก็คิดอย่างนี้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องของความสามารถของความจุมากเกินไปจริงๆ ชิเอลก็ได้มอบ Ultimate Skill ราชันแห่งพันธสัญญาลูริเอลให้กับเวอร์กิน ซึ่งมันก็เป็นเพราะว่าตัวเขาถึงขีดจำกัดแล้วหรือไม่ ระหว่างที่ริวรุคิดอยู่นั้น ชิเอลก็ได้พูดว่า
อย่างแน่นอน ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากต้องปรับความสามารถของตัวเองให้ดีที่สุด
พอนี้เช่นนั้นริมุรุก็คิดว่าสงสัยจะน่าตกใจชิเอลก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนว่าแนวโน้มในการสะสมทักษะจะมีอยู่แล้ว เมื่อยังเป็นทักษะพิเศษ มหาปราชญ์มันเป็นงานอดิเรกหรือเปล่า และความจุเต็มแล้ว แต่ก็ยังดีเกินกว่าที่จะทิ้ง นั่นก็คือเหตุผลที่การวิวัฒนาการได้รับการส่งเสริมเป็นอย่างมากใช่ไหม และวันที่ริมุรุคิดอยู่นั้นชิเอลก็ตอบว่า
นี่คือจุดสิ้นสุดของเรื่องและถึงเวลาที่จะดำเนินการอธิบายต่อ
เป็นการพูดนอกเรื่องหลังจากที่กลายเป็นชิเอลแล้วก็ไม่เพียงแต่จะมีมนุษยธรรมมากขึ้นเท่านั้น แต่ก็ยังมีจำนวนครั้งที่รู้สึกว่าไร้ประโยชน์ก็เพิ่มขึ้นอีกด้วยริมุรุก็คิดว่ามันไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรริมุรุไม่มีปัญหา แต่เขาก็แค่สวดมนต์อ้อนวอนและเลือกอย่างใจกว้าง ตามคำกล่าวของชิเอล เจ้าแห่งการเก็บเกี่ยวได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อดูแลข้อมูล โดยการผสมผสานทักษะต่างๆเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ซึ่งใช้พื้นที่จำนวนมากโดยไม่จำเป็น หลังจากที่แยกส่วนออกเพื่อสติปัญญาด้วยพลังนี้ มันเป็นไปได้ที่จะสร้างอิทธิพลต่อสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ที่เชื่อมต่อผ่านทางเดินวิญญาณ โดยเฉพาะการให้อำนาจ เข้าใจได้ง่ายว่าความสามารถนั้นมอบให้มากแค่ไหน ดังนั้นชิเอลจึงเป็นหลอดแห่งการเก็บเกี่ยวเพื่อช่วยเบนิมารุและคนอื่นๆสำหรับระดับของความสามารถความช่วยเหลือที่ได้รับ ทุกคนต่างก็แตกต่างกันไป และดูเหมือนว่าจะมีสองสถานการณ์ที่สถานการณ์หนึ่งได้รับความช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และอีกสถานการณ์หนึ่งก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างมาก บางส่วนสถานการณ์ก็มีแนวโน้มที่จะพ่ายแพ้ หากวางไว้โดยไม่คำนึงถึง ดังนั้นมันก็ไม่ดีสำหรับริมุรุที่จะบ่นเกี่ยวกับเรื่องอะไร หรือถ้าจะตรงประเด็นกว่านั้นก็ต้องขอบคุณ ริมุรุก็ได้แสดงความขอบคุณต่อชิเอล และชิเอลก็พูดว่า
ไม่ฉันแค่ทำในสิ่งที่ท่านลอร์ดริมุรุต้องการให้ฉันทำ
ริมุรุเป็นคนชอบตัดสินคนอื่นเสมอ และชิเอลก็ช่วยเขาได้มากเลยจริงๆ ริมุรุก็ขอให้เขาทำเช่นเดียวกันในอนาคต และริมุรุก็อยากจะแสดงความขอบคุณต่อชิเอล การฟังคำแนะนำของชิเอลทำให้ริมุรุเข้าใจได้ชัดเจนว่าทุกคนก็ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง เนื่องจากว่าจำเป็นต้องเพิ่มความแข็งแกร่งเพื่อเป็นศัตรูของคิงมิคาเอลและจอมมารไม่ได้หมายความว่าใครก็ตามสามารถมอบความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นที่สุดให้กับใครบางคนก็ได้ พลังที่มากเกินไปจะนำไปสู่การทำลายล้างตนเอง ในแง่นั้นชิเอลก็น่าเชื่อถือมาก ในขณะที่ยังคงชื่นชอบในทักษะการเปลี่ยนแปลง ริมุรุก็ไม่คิดว่ามันจะมีการเสริมกำลังอย่างไม่เต็มใจอย่างแน่นอน ริมุรุก็คิดว่ามันควรจะเป็นทักษะ ที่จะไม่มอบให้ใครที่จะไม่สามารถใช้มันได้ แต่ก็คงจำเป็นต้องลองดู เมื่อมาถึงจุดนี้เชียวก็ได้ถามริมุรุราวกับว่าเธอจำอะไรบางอย่างได้ เชียวก็พูดว่า
แต่ว่า พลังเปลี่ยน ของอาจารย์ยังคงอยู่
ริมุรุก็ลืมมันไปแล้ว และเชลก็ดูประหม่าเล็กน้อยราวกับว่ามีความคิดที่จะแปลงโฉมให้มีพลังมากยิ่งขึ้นหลังจากที่อึกอากอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้ก็มีการกล่าวกันว่า
ทักษะขั้นสูงสุด สตอร์มคิงเวลดอร่า และ โควีแนนท์คิงยูเรียล
สามารถรวมเข้าด้วยกันแล้วสร้างทักษะใหม่ขึ้นมา ทักษะขั้นสูงสุดฮาทูธราชันแห่งวายุและดวงดาว หรืออะไรทำนองนั้น แต่หลังจากนั้นการยกราชันแห่งพันธสัญญาให้กับเวอร์กินในตอนนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงในรูปแบบอื่นใด เนื่องจากว่าเป็นชิเอลจึงไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนโฉมใหม่เพื่อที่จะทำให้อ่อนแอลง ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายไม่มีรายงาน แต่สันนิษฐานว่ามีการวิเคราะห์ราชันแห่งการกุศลของเวอร์กินเสร็จสิ้นเรียบร้อย แล้วชิเอลก็ตอบว่าแน่นอนริมุรุก็คิดว่ามันเป็นอยู่แล้วในกรณีนั้น ริมุรุก็เทียบเท่ากับว่าเขามีทักษะขั้นสูงสุดอยู่ทั้งหมดหกทักษะทั้งหมดในตอนนี้และด้วยวิธีบริหารที่มีการวิวัฒนาการ ซึ่งเสริมอำนาจผ่านห่วงโซ่แห่งอาหาร ชิเอลจึงต้องการ เจ้าแห่งการเก็บเกี่ยวอย่างแท้จริงจำนวนที่มากขึ้น ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถเชี่ยวชาญได้ทั้งหมด และมันก็เหมาะสมที่จะรวมเข้าด้วยกันริมุรุก็คิดว่าถ้าราชันแห่งเพลิงไม่เกรียมและราชันแห่งความตะกักตะกามเข้ารวมด้วยกัน บางทีสิ่งใหม่ก็อาจจะออกมาริมุรุก็กังวลอยู่เล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับราชันแห่งปัญญาราฟาเอล หลังจากแยกชิเอล ชิเอลก็ยังต้องการเพิ่มประสิทธิภาพกองทักษะที่เก็บเอาไว้และริมุรุก็ไม่มีเหตุผลที่จะหยุดเธอ ตอนนี้ริมุรุไม่ได้อยู่ในการต่อสู้จึงไม่มีปัญหา แต่ริมุรุก็ได้พูดว่าเอาละได้โปรดเอออาริมุรุก็เหมือนว่าจะพูดอะไรบางอย่างและเชียวก็ตอบว่า
เข้าใจแล้ว
หลังจากที่ตอบเช่นนั้นเชียวก็ได้ลงมือทันทีริมุรุอยากจะบอกว่ารอสักครู่แต่มันก็สายเกินไปแล้ว พอหวนคิดถึงริมุรุก็เป็นคนล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าและละเลยกับผลที่ตามมา และเขาก็เสียใจอยู่กับมันเสมอ สรุปแล้วเชียวต้องการที่จะพัฒนาทักษะที่มีอยู่ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น แล้วริมุรุก็ได้เผลอไปตอบตกลงกับเธออย่างง่ายดาย และมันก็สายเกินไปแล้วที่เขาจะคร่ำครวญและเสียใจภายหลัง ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า